นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกระหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นบัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันฝึกอัดตั้งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธิท่านไหยเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลงหลับตาแล้ลึกถึงคุณประพุติเจ้าเป็นอารมณ์ภาวนา พดทอในดวงใจของตนให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกการนั่งสมาธิภาวนานี้ <c oughs> เมื่อถึงการเวลานั่งสมาธิแล้วต้องปล่อยวางอารมณ์ข้างๆอยู่ในใจของตนให้ออกไปจะเป็นความดีใจก็ตาม ละวางความดีใจออกไปจะเป็นความเสียอกเสียใจอะไรก็ตา่างต้องปล่อยวางความเสียอกเสียใจครับแค่นแน่นใจออกไปให้หมดสิ้นเรื่องราวอาดีตอนาคตคนอื่นผู้อื่นไม่ต้องไปเกี่ยว เอาการเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ยังจิตใจของเราให้รวมเข้ามาสงบเข้ามาไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปภายนอกเรื่องอะไรทั้งหมดนอกจากหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบตัวเราออกไปไม่เกี่ยว ยองน้อมนึกลำลึกเข้ามาภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดอลอกรวมจิตลวมใจเข้ามาอยู่ภายในไม่ให้มันออกไปลุ่มหลงภายนอกเมื่อน้อมจิตน้อมใจเข้ามาได้แล้วจิตใจจะรู้สึกว่าสบายดี ถ้ามีความลังเลสงสัยในทานก็ดีในศีลก็ตามในสมาธิภาวานาบทใดข้อใดก็ตามจงปล่อยวางไว้ก่อนให้รวมจิตรวมใจเข้ามาโซลักปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ไม่ต้องไปสงสัย ให้ถือการเวลาปัจจุบันนี่แหละทานการกุศลเราก็ได้ประกอบกระทำมาตามกำลังความสามารถทานทั้งหลายนั้นทันว่าไปรวมอยู่ในอภัยทานเพื่อให้ภาให้อภัยแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย อย่าไปคิดว่าเขาเบียดเบียนเราเขามาทำลายเราอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นคือว่าไม่ให้อภัยถานเพียงยงตัวเดียวมันมาไต่ตอมเราก็โกรธแค้นจนจิตใจภาวนาไม่ลงนี่ก็คือว่าเจตใจที่เห็นผิดคิดว่าสัตว์ทั้งหลาย ยงตัวนั้นมันมาเบียดเบียนเราเพราะเรายึดตัวเราของเราไปเสียหมดทุกอย่างหารูไ้ไหมว่าอันตัวเราของเราที่จิตใจมาหลงยึดถืออยู่นี้มันเป็นธาตุของโลกเรียกว,ว่าธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมของโลกเขาตัางหากเจตใจเรามาอาศัย เขาอยู่ชั่วระยะที่ยังไม่ตายนี้เท่านั้นตายแล้วเอาไปไม่ได้ไม่มีใครจะหอบหาบหิวหามร่างกายสังขารของตนไปในโลกหนะ้าตายเมื่อใดก็ทิ้งไว้ที่นะั้นถ้าผู้อื่นไม่เผาผีจีกระโดกก็จะเป็น ที่หนอนมาอาศัยกินเป็นอาหารเท่านั้นเด็กจิตยามาหลงติดอยู่ข้องอยู่ในโลกนามกายใจอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรลุ่มหลงมัวเมาอีกต่อไปเมื่อปล่อยวางอารมณ์ต่างๆออกจากจิตใจได้หมดแล้ว เ็ตใจดวงผู้รู้มีโย่ในตัวในใจของคนเราคนละดวงละดวงอย่างเราฟังเทศฟังธรรมได้ยินเสียงเสียงนี้มันลอยไปในอาาัตตาไปเข้าหูคนเราที่หูดีถ้าคนหูหนวกก็ไม่ได้ยินคนหูดีย่อมได้ยินเมื่อเสียงนี้กระทบเข้าไป จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในก็รู้จักรู้จริงว่าเป็นอะไรต่อมิอะไรเมื่อจิตใจดวงผู้รู้มีโยในใจที่เราได้ยินได้ฟังอยู่นี่แหละก็ให้ตั้งจิตลงไปในที่นั้น ปลอยวางอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้นดีใจเสียใจในอดีตอนาคตไม่ให้มีในจิตใจภายในให้เจิตใจภายในนั้นสงบตั้งมั่นเย็นสาบายไม่ต้องไปทุกไปร้อนกับสิ่งทั้งหลาย เพราะว่าในโลกเหล่านี้ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนเป็นอยู่อย่างนี้ได้เลยสงบจิตสงบใจดีกว่าไม่ต้องคิดไปตามอารมณ์กิเลสรวมกำลังในจิตใจให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกเมื่อลมหายใจเข้าไปใครเป็นกุูร จับว่าลมหายใจเมื่อลมออกมาใครเป็นผู้รู้ว่าลมหายใจออกมาเจตใจดวงนี้มีโย่ในร่างกายจิตใจคนเราคนละ,ละดวงละดวงแล้วให้รวมกำลังเข้ามาภายในจิตใจดวงนี้ให้ได้ เมื่อจิตใจดวงนี้ยังรวมยังสงบไม่ได้จิตใจก็ว่าวุ่นไปตามอาการภายนอกเป็นเหตุให้จิตใจวุ่นวายเดือดร้อนไม่สงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวจงรวมจิตใจเข้ามาภายในให้เป็นจิตใจดวงเดียวสงบระงรับและให้คอยระวังความง่วงเหงาเหงานอน เนวรทางห้ามักจะมาทับถมจิตใจของผู้ปฏิบัติภาวนาเนวรทังห้ามีอะไรกาม,มะฉันทะความรักใคร่พอใจในลูกเสียงกลิ่นรสโพตพระธรรมาลมอันเน้ก็เป็นเนวรนอันหนึ่งต้องเลิกละปลดปล่อยออกไปให้หมดชิ้น ให้ดวงจิตดวงใจผู้รู้นั้นผ่องใสสะอาดอยู่ภายในใจของตัวเองไม่ต้องไปเอาใจคนอื่นใจคนอื่นเป็นเรื่องใจของเขาตัวเราใจเราอยู่ที่ไหนเอาใจของเราดวงนี้ให้ได้เมื่อรวมเอาจิตใจดวงนี้ได้จิตใจก็จะเย็นสบายไม่เล่าร้อนด้วยความโกรธ ความโลภความหลงเจ็ดใจก็จะเย็นสบายลงไปเันั้นจึงให้น้อมเข้ามารวมเข้ามาสิ่งใดมันเป็นอดีตการล่วงไปแล้วสิ่งนั้นมันก็ล่วงไปแล้วหมดไปแล้วไม่ควรเอามาคิดนึกในเวลาภาวนานี่ จิตใจคนเหล่านั้นถ้าไม่รู้จักปล่อยวางมันยุ่งเหยิงเรื่องใดที่มันผ่านมาแล้วแต่อดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาตินี้เวลานี้สิ่งที่ล่วงไปแล้วก็ให้หมดไปคือไม่ต้องไปเกาะเกีก่ยวโนงเหนียวเขาว่าให้เราเขาดูถูกเราอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเก็บเอามา มันหมดไปแล้วสิ้นไปแล้วก็ให้แล้วไปปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลาเนให้นึกน้อมภาวนาจิตใจให้เป็นดวงเดียวไม่ลุ่มหลงไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจงพยายามทำจิตใจดวงนี้ให้ผ่องใสสะอาดอยู่ภายในใจของตัวเอง ไม่ต้องแสสายออกไปในเรื่องราวภายนอกความจริงจิตใจนั้นมันมีอยู่ภายในนับตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณในครองแม่เจตใจดวงนี้ก็มาอยู่ที่ร่างกายสังขารอันนี้มานานแล้วเดี๋ยวนี้มันยังไม่ตายยังออกหนีไม่ได้ จึงจำเป็นต้องอาศัยธาตุสี่ขันธห้าอันนี้เป็นโยกแล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาทำจิตทำใจของตนให้สงบระง,งับไม่ต้องวุ่นวายไปตามคนตามสัตว์ตามวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ใครจะทำอะไรตอนน้องมีอะไรไม่ต้องไปดีใจเสียใจกับเรื่องของคนอื่นผู้อื่นสัตว์อื่นในโลก จองทำความเพียรเพ่งอยู่ในหลักปัจจุบันคือในหลักเดี๋ยวนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ร่างกายของเรานั่งภาวนาอยู่ที่นี้จิตก็ให้อยู่ที่นี้ไม่ต้องคิดไปที่อื่นที่อื่นเป็นเรื่องอดีตอนาคตปัจจุบันคือว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้ ดวงเจ็ดผู้รู้มีอยู่ในกายมีอยู่ในใจของตนทุกคนไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นให้เข้าใจตามนี้แล้วก็ทำจิตใจดวงนี้ให้มีความสงบระง,งับตั้งมัน่นทานศีลภาวน,นาก็ให้รวมเข้ามาที่นี้เจ็ตใจของ ตัวเองต้องอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งอื่นใดให้ถือว่าอาภัยทานเป็นทานอันสูงสุดถ้าไม่มีอภัยทานไม่ให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลายจิตใจมันกดร้อนเป็นไฟลาคะโทสะโมหะอยู่ในใจของตนนั่นแหละ จงให้อาภาัยอาโหสิกรรมคือว่าเราจะไม่ไม่ไปเอารัดเอาเปรียบใครจะไม่โกรธให้ใครจะไม่โลภไม่หลงให้แก่บุคคลผู้ได้เจตใจของเราตั้งลงไปสงบลงไปในเวลาปัจจุบันนี้ไม่ต้องหลงไม่ต้องลืมไม่ต้อง ให้มันมัวเมาไปที่อืน่นเดี๋ยวนีนเวลานี้คำว่าศีลก็ให้ถือศีลในเวลาปัจจุบันนี่แหละเป็นหลักให้ถือว่าเวลานี้หลักศีลห้าเราก็ไม่ได้ไปขาสจัด์ลักทรัพย์ประพฤติปิดในกลามไปกล่าวมุสาว่าดื่มกินสุลาเมลัยที่ไหน เรานั่งหลับตานึกภาวนาพุทโธโยก็เนลาหลักของศีลภายในทำจิตใจดวงนี้ให้เป็นปกติเรื่องอดีตอน,นาคตไม่ให้เกี่ยวถ้ามันเกี่ยวข้องรวมเอาจิตใจดวงนี้เข้ามาตั้งภายใน เมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในใจแลว้วจิตใจจะได้เย็นสบายไม่ต้องว่าวุ่นไปตามคนตามสัตว์ตามวัตถุธาตุทั้งหลายใครจะสรรเสริญเยินยอก็เป็นเรื่องของโลกกระทำใครจะติเตียนนินทาก็เป็นเรื่องของเขาเราอย่าไปติเตียนคนอื่นก็แล้วกัน ยังจิตใจของเราให้สงบระง,งับตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจของเราเองความเล่าร้อนต่างๆเพราะความยึดมั่นถือมั่นในที่ทั้งปวงความยึดความถือนั่นแหละเป็นกองทุกข์ที่ใหญ่ยิ่งที่สุดถ้าจิตเราไม่ไปยึดถือ ในสิ่งต่างๆจิตใจมันก็เย็นสบายตั้งมั่นลงไปในใจิตใจของเรานั่นเองไม่ใช่มีอยู่ในที่อื่นที่อื่นนอกจากใจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในแลลวไม่ต้องไปหาไม่มีอยู่ในที่อื่นมีอยู่ในใจของเราทุกคนมีความรู้สึกที่ไหนก็ที่นั่นแหละ เป็นที่ภาวนาเป็นที่สงบระงับตั้งมั่นลงไปในหัวใจไม่ให้จิตใจว่าวุ่นไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายให้ใจสงบใจตั้งมัน่นใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวโยภายในเมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจได้ดีแล้ว จิตใจก็จะเย็นสบายลงไปความเล่าร้อนต่างๆจะบรรเทาเบาบางไปจิตใจจะได้มีสรณะ,ะที่พึ่งในตัวในใจของตนได้เคือใจหยดใจโยใจลูลภายในไม่ใส่ใจไปตามู้ภายนอกพูดอะไรก็ตามให้เป็นธรรมะสอนใจของตัวเอง ใจไม่ให้ไปนึกอย่างอื่นให้นึกอยู่ในบริกรรมภาวนาที่ตนทนัดถัดทีในใจของตนน,นั่นโดยเฉพาะถ้าหากว่าผู้ที่นึกถึงความตายได้เมื่อนึกถึงความตายแล้วจิตใจสงบระงับไม่วุ่นวายภายนอกก็ให้ถือว่า เอาความตายมาเตือนจิตเตือนใจเอาความตายมานึกมาเจริญภาวนาภาษาบาลีทันวา่มามะระนังเมภาวิสติมะระนังเมภาวิตสติเราต้องตายเราจะต้องตายภายในลอยปีนี่แหละไม่มีใครจะล่วงเลยไปได้แม้จะเลยไปได้ก็ไม่พ้นจากความตาย มาละนังเมภาวิสติมาละนังเมภาวิสติเราต้องตายแน่แน่ไม่มีอะไรจะมาค้ำฟ้าไม่ให้ตายได้เมื่อเป็นเช่นนี้อย่าไปมัวหลับมัวไหลอยู่จงตั้งจิตตั้งใจภาวนายกจิตยกใจของตนให้สูงส่งไม่ให้ความง่วงเหาเหานอนเข้ามาทับถมดวงจิตดวงใจ ดวงใจให้ใสเหมือนแก้วมันมีโชดทันคระว่าใสสะอาดปราศจากความโกรธปราศจากความโลภความหลงไม่ให้ใจิตใจมันหลงมันลืมให้ใจิตใจมีสติอยู่ทุกเวลาให้ใจมีสมาธิใจมีพญาปัญญาอยู่ในตัวในใจ เมื่อใจมีสติความระลึกได้อยู่ในใจแล้จิตใจก็ยอมเย็นสาบายความทุกข์ที่เราเป็นอยู่อย่างนี้จะหายไปจิตสงบทันว่าเป็นความสุขภายในจิตไม่สงบนั้นทันว่าเป็นทุกข์เต็มโลกเป็นทุกข์เต็มใจคนเช่นนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใจไม่สงบใจไม่ระงับ เมื่อจิตใจตัวเองไม่สงบระงับก็มองไม่เห็นแล้วมันกบลงแต่งไปเห็นใจคนอื่นจะเห็นได้อย่างไรใจของตัวก็ยังไม่เห็นจิตใจของตัวเองมีใจดวงเดียวก็รักษาให้สงบระงับไม่ได้ไม่ควรที่จะไปคิดเรื่องภายนอกของผู้อื่นเอาจิตใจของเราดวงเดียว ให้ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิภาวนาในหัวใจของเราเองนั่งที่ไหนยืนที่ไหนเดินไปมาที่ไหนก็ตามให้จิตใจดวงนี้มีสติเตือนจิตเตือนใจของเราอยู่ทุกขณะทุกเวลานั่งก็เตือนใจของตัวเองบอกว่าความตายมันใกล้เข้ามา เมื่อความตายมาถึงเข้ายิตใจเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาเพียงพอแล้วหรือจะต่อสู้ซึ่งมรณภัยคือความตายนั้นความตายไม่ใช่คำพูดอย่างเดียวเวลาคนเราจะแตกจะดับจะตายนี้ท่านว่ามีความทุกข์ยากลำบากลำพาญเต็มที่นั่นแหละ หมายถึงว่าร่างกายที่เราว่าอยู่ดีสบายนี้เมื่อความตายมาถึงเข้าจะไม่มีที่อยู่นั่งที่ไหนที่นั้นก็จะมีความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะใจมันร้อนกายมันเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์คือใจไม่รู้จักปล่อยวางมีแต่แบกบไปหามไปตัวทิฏฐิมานะไม่ว่าอยู่ที่ไหนไปที่ไหน มันมีอยู่ในตัวมีอยู่ในใจทุกๆคนจงพากันรวบรวมก,กำลังจิตใจของตนให้เข้ามาตั้งภายในสงบภายในเยือกเย็นสบายอยู่ภายในนี้เมื่อใจเราเย็นสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ในตัวในใจจิตใจก็จะเย็นสบายความเลาร้อนในใจจะค่อยหายไปโดยลำดับลำดับ ละจิตใจต้องมีสติทุกเวลาเตือนใจของตนให้ได้อย่าไปมัวหลับไหลอยู่จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนายังจิตใจให้ผ่องใสสะอาดมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจอันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น โอบายทำต่างๆที่กล่าวมานี่เมื่อว่าเราทันทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้จดจำน้อมนำเข้าไปฝึกสอนใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้ดังสแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนี สัปปิตโยวิวัตชันตุสัพพะโลโคโวินัจ,จตุมาเตภว,วัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกาวะอิวาทนาทธีริชนิจังมุทธาปัจจายิโนยัตตาโรโอธรรมาวทันติอายุวันโนโชคังปาลัง